นี้ อ่าฟังนะนักเรียนคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมจับคู่ภาพกันกับชื่อของภาพนั้นนะคะ ให้นักเรียนจับคู่ภาพแล้วก็ฝึกอ่าน โดยครูจะแจกบัตรคำเนี่ยทุกกลุ่มนะคะ กลุ่มละสี่คำแล้วครูจะไปตรวจเมื่อตรวจเสร็จแล้วนักเรียนก็จะต้องอ่านให้ครูฟังนะคะ ว่าถูกต้องหรือไม่อ่ายกตัวอย่างเช่น อ่าคำแรกครูได้ภาพอะไรมาใครทราบบ้าง
ยา
อ่ายานักเรียนก็มาหาคำคำว่ายาอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะนักเรียนก็หาอ่าสมมติเจอแล้วอ่าคำนี้อ่านว่าอะไร
ยออายา
อายออายานักเรียนก็มาจับคู่ภาพกันแบบนี้แล้วก็วางแบบนี้นะคะแล้วก็วางที่ ที่กระดานไว้บอร์ดตรงนี้วางให้คู่กันอย่างนี้นะคะแล้วนักเรียนก็อ่านให้ครูฟังยออา
ยา
ยาอ่ะเริ่มเลยนะคะเดี๋ยวครูจะแจกนะคะอ่ะเรียนกลับไปที่เดิมของตัวเองอ่ะ อ่ะตรงนี้ก่อนอ่ะเริ่มลงมือได้เลย อ่ะตรงนี้ค่ะ เริ่มเลยไปอ่ะต่อไป อ่ะไปตรงนี้ค่ะ อ่ะลงมือทำได้เลย
เมื่อกี้มันก่อนเนี้ย
อ่ะลงมือทำ อ่ะพอ เรียงภาพก่อนนักเรียนเรียงภาพแรกก่อนอ่ะเพื่อนช่วยเรียงภาพอ่าเจอแล้วอ่าเจอแล้วอ่านว่าอะไร
พาโออา
ชี้ทีละตัวค่ะ
พออาพายุ
อ่านว่าอะไรคะ
พายุ
อ่าพายุอ่าคำอื่นค่ะเอามาเรียงบนนี้ลูกจะได้มองเห็นมาอ่านว่าอะไร
อันนี้ต่อ
อ่าวางสิคะตอตาหาภาพหาภาพให้เจอ หาภาพให้เจอ
นี่
อ่าจับคู่กันจับคู่กัน
นี่เจอแล้ว
ได้ได้ได้พอพอพอแล้วมั้งอ่านอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้อะไรคะ อ่ามาคู่กันกออากา
เจอมา
อันนี้อะไรอ่านคำนี้อ่านว่าอะไรอ่านพร้อมกัน
เล่น
ใช่เหรออ่ะใช่กออากาเหรอคะ
O E E กอากา อีกา
อ่าอีกาอยู่ไหนอีกา อ่าเอาไปจับคู่กัน
เจอมันเสร็จแล้
อ่าจับคู่วางตรงนี้จับคู่วางอ่าเสร็จหรือยังคะ
ว เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้วอ่านทุกคำพร้อมกันคำนี้อ่านว่าอะไร
ยอ อายา
อ่า
พออาพา พออาพายอ
อ่าแล้วก็ละ
ยุ
อ่า
ยออุยุ
พาอะไร
พา ยุ
อ่าคำนี้นะคะ มอ มออ่ะ
มะ
อ่า
กออากา
กออะกา
กออากา
อ่ารอ
โอ
นออี
อีมะ
มะ
กะโต
อ่าคำนี้นะคะอ่าอ่านว่าอะไร
ตออาตา
อ่าอันนี้นะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะอ
O E E กออากา อี
อ่าเก่งมากปรบมือตัวเองค่ะเยี่ยมมากค่ะ